ครับผมใน อี พี สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ mindset การลงทุนนะครับมันสำคัญนะครับที่เราต้องรู้ก่อนว่าในการลงทุนเนี่ยเราลงทุนทำไม นะครับในการลงทุนเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่กำลังประกอบอาชีพอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้เงินมา <coughs> ได้รายได้มาเนี่ยคำถามคือรายได้ตรงนั้นไปอยู่ที่ไหน มันคงจะดีกว่าในยุคสมัยนี้ที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าการลงทุนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ <coughs> หลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนนั้นเสี่ยงกว่านะครับในยุคนี้เนี่ยเรื่องของรายจ่ายอะไรก็ตามเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครที่หนีการลงทุนเนี่ย ในช่วงที่เกษียณไปแล้วหรือในช่วงที่เราอาจจะต้องดูแลทั้งครอบครัวของเราเองหรือครอบครัวที่เราไปแต่งงานหรือลูกก็ตามนะครับมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น mindset การลงทุนเนี่ยจะพูดถึงสาเหตุที่เราจำเป็นต้องลงทุนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้ตอบตัวเองก่อนครับว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่องของการลงทุนและเหตุผลที่เราจะเข้ามาลงทุนนั้นคืออะไร นะครับ ในการสอบถามเนี่ยผมได้สอบถามคนจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ได้มาสามสาเหตุหลักๆสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยเป็นสาเหตุที่ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยเขารณรงค์ในเรื่องนี้กันมากก็คือเรื่องของการเกษียณ ลงทุนเพื่อให้เกษียณสบาย นะครับที่ต้องวางแผนเรื่องของการเกษียณเป็นหลักเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วในแผนการเงินทุกประเภทนะครับแผนการเกษียณเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแผนที่มันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วันที่เราคิดได้นะครับยาวไปจนถึง ไม่ใช่แค่เกษียณนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแผนการเกษียณคือการวางแผนเก็บเงินถึงตอนเกษียณและยังไม่พอยาวไปถึงตอนที่เราจากโลกนี้ไปนั่นคือแผนที่ยาวที่สุด และคนส่วนใหญ่ก็เลยตอบมาว่าสาเหตุที่เขาลงทุนนะครับก็คือเพื่อการเกษียณนะครับข้อที่สองเป็นสาเหตุหลักๆอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เขารู้สึกว่าเงินของเขาเนี่ยมันไม่เติบโตนะครับทำไม แน่นอนเราเห็นอยู่แล้วว่าธนาคารสมัยนี้นะครับเงินเดือนเรามาเข้าที่ไหนครับธนาคาร ธนาคารสมัยนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราฝากไว้สัก หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยนะครับปีหนึ่งจากเงิน หนึ่งแสน เนี่ยมันโตมาแค่ห้าร้อยบาท ถูกไหมห้าร้อยบาทเนี่ยสิ่งที่มันแย่กว่านั้นก็คือ เงินเฟ้อที่มันตามมาครับมันก็ทำให้ห้าร้อยบาทตรงนั้นอาจจะไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มันโตขึ้นในทุกๆปีนะครับและข้อที่สามนะครับก็คืออยากได้ช่องทางที่มันเพิ่มความมั่นคงขึ้น แน่นอนแหละว่าคนเราเนี่ยเราทำงานนะครับเราก็จะมีช่วงอายุในการที่เรายังทำงานได้อยู่ช่วงที่เรายังหารายได้อยู่แต่จะดีกว่าไหมถ้าเงินของเราเติบโตเพียงพอในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับแล้วมันสามารถเป็นเงินที่ใช้เลี้ยงดูทั้งเราทั้งครอบครัวของเราได้ก็เลยอยากเพิ่มความมั่นคงก็คือหันมาลงทุนให้เงินได้ทำงานบ้าง นี่คือสามสาเหตุหลักๆที่จะฟังจากหลายๆคนนะครับและอีกหนึ่งสาเหตุที่ พลาดไม่ได้เลยว่าต้องมีคนตอบมาแน่ๆและเป็นคำตอบที่ชอบมากก็คือทำไมคุณต้องลงทุนครับ เพราะอยากรวยครับ ในการไปบรรยายครั้งหนึ่งที่ผมเคยไปบรรยายนะครับผมก็ถามอย่างนี้ครับในฮอลมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนว่าที่มาลงทุนกันเนี่ยอยากรวยหรือเปล่า แน่นอนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มยกมือครับ ในห้องนั้นนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มยกมือหันกลับมาถามผมบ้างผมอยากรวยไหมถ้าผมมาลงทุนผมก็ตอบว่าอยากรวยครับ แต่สิ่งที่มันยากกว่านั้น คือคำถามต่อไปครับ ที่ว่าอยากรวยของคุณเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารวยครับ อ่า อันนี้ตอบยากมากครับแม้แต่ในห้องประชุมที่ว่ากันก็ตามมันน้อยมากครับที่จะมีเสียงส่งกลับมา ซึ่งผมก็เลยใช้วิธีการแบ่งระดับของความรวยออกไปนะครับเริ่มตั้งแต่สองล้านก็มีคนยกครับห้าล้านก็มีคนยกสิบล้านร้อยล้าน หนึ่งพัน ล้านก็มีคนยกนะครับ แต่ก็มีคนที่ไม่ยกเลยเหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถจำกัดความของตัวเองได้ว่าเท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่ารวยได้นะครับซึ่งจริงๆผมมองว่าคนที่ยกเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันสองแบบ แบบที่หนึ่งคือไม่รู้ล่ะเงินเยอะไว้ก่อนโอเคกว่า นะครับแบบที่สองก็คือเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการอะไร นะครับที่ออกมาแล้วเป้าหมายของคำว่ารวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันเพราะว่าหนึ่งคือ ไลฟ์สไตล์ ภาษีสังคมแต่ละคนไม่เท่ากันค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะรวยเนี่ย เส้นบางๆที่มันแบ่งสำหรับผมนะเส้นบางๆที่มันแบ่งคำว่ารวยของคุณได้ก็คือการที่คุณมีเงินเพียงพอที่จะตอบโจทย์เป้าหมายของคุณแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปสั้นๆหนึ่งเดียวเลยก็คือสาเหตุที่เรามาลงทุนก็คือการที่เราต้องการจะตอบโจทย์เป้าหมายบางอย่าง ที่มันต้องใช้เงิน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะแตกย่อยเป็นเป้าหมายของแต่ละคนไปว่าเราต้องการทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง สิ่งที่อยากให้รู้ต่อมาก็คือสามสาเหตุหลักนะครับที่มันทำให้เราไม่สามารถ ตอบโจทย์เป้าหมายของเราได้ นะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เงินไม่เติบโตจากการที่เราไม่ลงทุน หลายครั้งเราจะเจอคนที่เราหวังดีถ้าเราเป็นคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะครับเราก็จะหวังดีกับเพื่อนกับญาติพี่น้องบ้างนะครับว่าเฮ้ยวันนี้คุณน่าจะต้องลงทุนแล้วนะเพราะเงินของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในธนาคารแล้วมันไม่โตนะครับ ดอกเบี้ยแค่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่สามารถทำให้เงินคุณงอกเงยได้โอเคว่าเทียบกับไปเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยสมัยอาจจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าของผมเองเลยนะครับดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ หาจากสินทรัพย์ประเภทที่เสี่ยงสูงๆยังทำได้ยากเลยครับ เพราะฉะนั้นการที่ฝากในธนาคารเนี่ยเป็นแค่การ ลดมูลค่าของเงิน ด้วยอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกปี ลงทีละนิดทีละนิด นะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินเฟ้อมันหมายถึงอะไรครับ ตัวอย่างง่ายๆละกัน เงินเฟ้อเนี่ยสมมุติว่า วันนี้วันนี้นะครับวันนี้เราต้องการกินก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทให้อิ่ม เราจะไปซื้อที่ไหนครับ ไม่มีแล้วครับสมัยนี้น่าจะหายากมากๆแล้วนะครับแต่ลองย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วสิครับยี่สิบบาทเราได้ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างของเงินเฟ้อนะครับยังไม่รวมเรื่องของค่าพยาบาล ค่าเล่าเรียนทุกอย่างค่าสินค้า พวกนี้คือเงินเฟ้อที่ทำให้มูลค่าของเงินเรามันลดลงเรื่อยๆแล้วนึกกลับกันดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อมันสูงกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเงินของเราที่มีก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันค่อยๆลดลงลดลงลดลง ที่มูลค่าของมัน นะครับนี่คือสิ่งแรกหรือสาเหตุหลักอันแรกนะครับที่ทำให้เงินของเราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ ข้อที่สองครับ ความต้องการบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะครับภาษาอังกฤษมันจะมีความต้องการที่แบ่งออกเป็นสองแบบนะครับก็คือ want กับ need โอเคล่ะถ้าเรามองในเรื่องของความจำเป็นนะครับเราก็จะตัดเรื่อง want ไป want เนี่ยจะเป็นเรื่องของความต้องการที่เป็นเชิงของความอยากได้อยากมีนะครับถ้าเราทำใจได้หน่อยถ้าเรายอมตัดกิเลสได้หน่อยเราอาจจะลดรายจ่ายตรงนี้ได้ แต่สิ่งที่มันต่างไปก็คือ need ที่เป็นความต้องการที่มีความจำเป็นเนี่ย สมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน ย้อนกลับไปยังวัยเด็กนะครับสักสามสิบปีที่แล้วแล้วกัน ลองนึกถึงจักรยาน สมัยนั้นเนี่ยจักรยานเนี่ย ไม่มีทุกบ้านนะครับ บ้านที่มีเงินหน่อยถึงจะมีจักรยาน แต่ผ่านไปอีกห้าปีนะครับทุกบ้านต้องมีจักรยาน เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ต้องมีก็ได้แต่สิ่งที่มันตามมาก็คือยุคต่อมาคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ บ้านไหนมีเนี่ยบ้านนั้นต้องมีฐานะนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะชอบไปรวมตัวที่บ้านหลังนั้นเพราะว่าไปนั่งเล่นเกมหรือว่าไปอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ในยุคต่อมาคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีไม่ได้แล้ว ถูกไหมครับแต่ยุคนี้ถามว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำเป็นไหมไม่ครับมันผ่านมาถึงอีกยุคหนึ่งก็คือยุคที่เราใช้โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กจำเป็นไหมสมัยนี้ เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กอาจจะไม่จำเป็นแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับสังคมยุคนี้คือสมาร์ทโฟนครับ และแน่นอนสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งราคาไม่ใช่ถูกนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานที่ต้องมีสมาร์ทโฟนนะเด็กระดับประถมก็เริ่มมีสมาร์ทโฟนกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น need ที่มันเปลี่ยนไปตามภาษีสังคมที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นเป้าหมายเราเลยยากขึ้น นะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ จะว่าหลีกเลี่ยงได้ไหมมันหลีกเลี่ยงได้ครับแต่ว่าถ้าเรายังอยู่ในสังคมอะครับ บางอย่างเราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ไม่ดีหรืออาจจะจำเป็นต้องมีบ้างนะครับอืม สิ่งที่สาม อันนี้สำคัญที่สุดเลย สำหรับการที่เราไม่ถึงเป้าหมาย ก็คือการที่เราไม่รู้เป้าหมายครับ พอเราไม่รู้ว่าเราต้องลงทุนเพื่ออะไร เราต้องเก็บเงินเพื่ออะไร สิ่งที่มันตามมาคืออย่างนี้ครับ แน่นอนว่าการลงทุนสมมุติเราเป้าหมายคือเกษียณพอเราลงทุนถึงตอนเกษียณ นั่นคือการที่เราหวังว่าตอนเกษียณแล้วเราจะสบายถูกไหมครับ แต่สมมุติเราไม่มีเป้าหมายเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลย เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่เฒ่าสบายตอนแก่เฒ่า ใช้เงินวันนี้เที่ยววันนี้ สบายวันนี้ อ่ะนั่นแหละครับคือการที่เราไม่รู้เป้าหมาย พอไม่รู้เป้าหมายแล้วเราจะเก็บเงินทำไมในเมื่อวันเนี้ยถ้าเราใช้เงินตอนนี้แน่นอนมันสบายมันรู้สึกดีตอนนี้เลยถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีเป้าหมาย มันก็คือการที่เราจะพยายามอาชีพเป้าหมายที่เราต้องการไป นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่สำคัญมากๆอันหนึ่งของการลงทุนเนี่ยก็คือเราควรต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะไปที่ไหนยังไง นะครับ โอเคครับทีนี้สิ่งสำคัญที่จะทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จเนี่ยผมมองว่ามันมีสามปัจจัยนะครับในที่นี้ผมจะใช้คำว่าสามบวกหนึ่งนะครับปัจจัยแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับเงินทุนเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสมมุติว่าถ้าเงินทุนเรามันมีเยอะพอเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องลงทุนหรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำก็สามารถไปถึงเป้าหมายของเราได้ นะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องผลตอบแทนผลตอบแทนเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมีเงินทุนน้อย สิ่งที่คุณจะอยากได้เพื่อให้ทุนเพื่อให้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันเติบโตมันสำเร็จได้เนี่ยก็คือผลตอบแทนที่สูง นะครับและอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของระยะเวลา ถ้าคุณยิ่งมีระยะเวลายิ่งเยอะคุณยิ่งได้เปรียบนะครับลองมองสามประเภทนี้ครับถ้าคุณมีอันไหนน้อยคุณควรมีอีกอย่างเยอะ สิ่งที่ตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเป็นเคสของคนที่เพิ่งจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงานรายได้อาจจะน้อยสิ่งที่คุณมีคืออะไรครับระยะเวลาที่เยอะ นะครับระยะเวลาที่เยอะผลตอบแทนคุณอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญคุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่ยังต่ำอยู่และเงินลงทุนอาจจะต่ำอยู่ แต่ด้วยระยะเวลาจะทำให้เงินเพิ่มพูนและระหว่างนั้นคุณอาจจะมีความเชี่ยวชาญในสินทรัพย์ที่คุณลงทุนและมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงขึ้น นะครับ ต่อมาในวัยที่เป็นอ่ะวัยที่เริ่มมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการลงทุนและเงินทุนอาจจะกลางๆแต่คุณสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงขึ้นนะครับในระยะเวลาที่สั้นลงเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณสำเร็จตามเป้าหมายได้ นะครับและอันที่สามเนี่ยก็คือถ้าคุณระยะเวลาสั้น บางทีเนี่ยบางคนทำงานแล้วเน้นเก็บเงินมากๆเนี่ยสุดท้ายเงินเงินที่คุณออมมามันอาจจะเยอะพอนะครับการลงทุนเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเสี่ยงมากนะครับให้ผลตอบแทนน้อยๆก็ยังสำเร็จตามเป้าหมายได้ และสิ่งสุดท้ายที่ผมทิ้งไว้ว่าบวกหนึ่ง มันก็คือเป้าหมาย มันคือเงินทุนนะครับคูณด้วยเรื่องของผลตอบแทนคูณด้วยของระยะเวลาเพื่อที่จะมาถึงโกก็คือเป้าหมาย สิ่งนี้เป็นอย่างสุดท้ายที่เป็นปัจจัยครับผมมองว่าเป็นปัจจัยแต่ว่ามันคือปลายทาง ที่ไม่อยากให้ทำ ในเมื่อเป้าหมายของเรามันไม่สามารถสำเร็จได้ แต่สามอย่างที่ว่ามาเงินทุนผลตอบแทนและระยะเวลาของเราเนี่ยเราไม่สามารถหามาเติมได้จริงๆสุดท้ายสิ่งที่มันทำได้ก็คือการ ลดเป้าหมายของเราลง เพื่อให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่เรามีแต่นั่นก็คือการที่คุณลดคุณภาพของชีวิตคุณลง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเรียนรู้การลงทุนในวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณจะเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสรุปในเรื่องของ mindset การลงทุนนะครับจริงๆแล้วผมขอสรุปเป็นประโยคเดียวสั้นๆนะครับก็คือการที่เรามีเป้าหมายบางอย่างที่เราต้องการตอบโจทย์ที่มันต้องใช้เงิน นะครับนี่คือสาเหตุหลักที่คุณเข้ามาลงทุนส่วนที่เหลือเนี่ยคือความเชี่ยวชาญและความรู้ที่คุณต้องไปศึกษาเพื่อให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ